สวัสดีครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ NBA News ที่เป็นการ collab กันระหว่างทางด้านของผมครับ God Double Clutch แล้วก็ทางด้านของพี่ Steve Nut Steve Nut American Game นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฟังข่าวในวันนี้แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ รวมถึงลิงก์ Facebook ของพี่ Steve Nut เนี่ยผมทิ้งไว้ในใต้ description ด้านล่างแล้วนะฮะ มาถึงข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือ Portland Trail Blazers ครับ ตัดสินใจที่จะมอบสัญญาให้กับ Trendon Watford นะครับ เป็นเวลา สี่ ปี มูลค่า ห้าจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หลังจากที่ทำผลงานได้ดีนะ ในการร่วมทีมแบบ two-way contract ในซีซั่นนี้นะครับ ก็ถือว่าแกเป็นคนที่ขยับขึ้นมาได้ดีนะ แล้วก็เริ่มที่จะเห็นฟอร์มที่ดีวันดีคืนของ Trendon Watford เหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของ Portland Trail Blazers ก็ยังได้ดึงตัว Drew Eubanks นะครับ อดีตเซนเตอร์ของ San Antonio Spurs เข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญา สิบ วันนั่นเองครับ หรือว่า ten day contract เนาะ หลังจากที่ Eubanks เนี่ยถูกปล่อยตัวจาก Toronto Raptors นะครับ ในช่วงเส้นตายการเทรดที่ผ่านมา ก็ต้องรอดูเลยครับว่า Drew Eubanks จะสามารถช่วยทีมทางด้านของ Portland ได้มากแค่ไหนนะครับ แล้วถ้ามีขาเข้าใช่ไหมครับ ก็ต้องมีขาออกครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Portland Trail Blazers นะครับ ก็ได้ตัดสินใจปล่อยตัวทางด้านของ Dennis Smith Junior ออกจากทีมแล้ว เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับคว้าผู้เล่นคนอื่นเข้ามาครับ แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจนะสำหรับ Dennis Smith Junior นะครับ ที่เริ่มมีผลงานดีขึ้นจากการย้ายมาอยู่กับ Portland ในฤดูกาลนี้ แต่ต้องมีอาการบาดเจ็บที่ข้อศอกทำให้เขาถูกปล่อยตัวทิ้งนะครับ เออ ก็ต้องรอดูว่าอนาคตของ Dennis Smith Junior เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปบ้างนะครับ และมาถึง breaking news นะครับของวันนี้เลยนั่นก็คือโกรัน Dragic ครับ ตกลงย้ายไปร่วมทีมกับ Brooklyn Nets จนจบฤดูกาลนี้แล้วครับ โอ้โห เอาแล้วฮะ Nets นี่เดือดขึ้นทุกวันทุกวันนะนะครับ ซึ่งการที่เขาย้ายมาเล่นกับทางด้านของ Brooklyn Nets ใช่ไหมทำให้เขาได้ร่วมงานกับ Steve Nash ครับ หัวหน้าโค้ชของ Nets ซึ่งเคยเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมสมัยอยู่ที่ Phoenix Suns ในช่วงต้นอาชีพของโกรัน Dragic ด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะ แล้วหลายๆคนผมว่าน่าจะให้การติดตามเรื่องนี้กันอยู่พอสมควรเลยครับ แล้วถ้าถามว่าผู้โชคร้ายในทีม Brooklyn Nets คือใครนะครับ ไม่ต้องคิดมากครับ เพราะว่าทาง Nets เนี่ยได้ waive ทางด้านของการ์ดอย่างเจวอนคาร์เตอร์ครับ ออกไปเพื่อที่จะเคลียร์ spot หรือว่าเคลียร์พื้นที่ให้โกรัน Dragic เนี่ยนะครับ ได้เข้ามาอยู่ในสนามแทนนะ อ่ะ ก็ถือว่ายินดีกับโกรัน Dragic แล้วก็แสดงความเสียใจกับเจวอนคาร์เตอร์ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูแหละครับว่าทางด้านของ Dragic จะสามารถทำผลงานได้ดีแค่ไหนเมื่อย้ายมาร่วมทีมของ Brooklyn Nets แล้วนะครับ ทีนี้มาถึงควันหลง All Star Break กันบ้างครับ แล้วเราเข้าไปใน All Star Game สักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับ ทางด้านของยานิสครับ ได้ให้สัมภาษณ์นะ ว่าไอ้ไอ้ลูกที่เขาบล็อกทางด้านของคริสมิดเดิลตันในช่วงท้ายเกมเนี่ยใน All Star Game นะครับเขาบอกว่าเฮ้ย ผมไม่รู้เลยว่านั่นคือมิดเดิลตัน เออ เอาสิ ยานิสคือแบบ กูไม่คิดอะไรแล้ว กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่ยิงคือใคร แต่กูต้องบล็อกนะครับ เขาบอกว่าเขามองแต่บอลครับ เมื่อเห็นผู้เล่นที่ลุยมาที่ห่วงเท่านั้นแหละ ทางด้านของยานิสก็เหมือนบล็อกไปตามสัญชาตญาณ แล้วก็พยายามป้องกันทีมให้ดีที่สุด แล้วลูกนั้นบอกเลยครับว่ามันเป็น clean block มากๆ จนในสื่อต่างๆเนี่ย รวมถึงประเทศไทยก็เอามาแซวกันนะว่า โอ้โห นี่มึงบล็อกเพื่อนร่วมทีมเลยเหรอ นะครับ แต่สุดท้ายคือทางด้านของยานิสไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าลูกลูกนั้นเนี่ยคือลูกที่มิดเดิลตันจะขึ้นทำคะแนนนะฮะ ทีนี้มาถึงจอชกิดดี้หน่อยครับ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าเขารู้สึกดีจริงๆ ที่ได้ร่วมแข่งขัน Rising Star นะครับ แล้วก็ Skill Challenge ในปีนี้นะครับ จากที่ในอดีตเนี่ย ตัวเขาแล้วก็เด็กคนอื่นๆที่ออสเตรเลียเนี่ยครับ จะชอบดู All Star ร่วมกันมากๆเนาะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวเขาก็ได้มาเป็นหนึ่งในส่วนร่วมในครั้งนี้นะฮะ ก็ยินดีกับจอชกิดดี้ด้วย แล้วเขานะครับบอกว่าหวังว่าตัวเองจะได้เข้าร่วมอีกในอนาคต อ่ะ ถ้าให้ผมทายนะ ผมว่ามีแน่ๆ ผมว่าในอนาคตอีกไม่นานทางด้านของจอชกิดดี้น่าจะสามารถเข้ามาร่วม All Star Game ได้แน่ๆ อ่ะ อันนี้ความคิดผมนะครับ แล้วก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แล้วมาถึงเรื่องสุดท้ายครับ ก็เป็นข่าวร้ายสำหรับฟีนิกซ์ซันเนาะ นั่นก็คือคริสพอลครับ ต้องพลาดการลงสนาม หกถึงแปด สัปดาห์นะครับ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่นิ้วโป้ง ซึ่งทำให้ลงสนามในเกม All Star ปีนี้แค่ สอง นาทีเศษเท่านั้น ก็ต้องรอดูแหละครับว่าในช่วงที่ซันเนี่ยไม่มีทางด้านของคริสพอลอยู่ในสนาม สถิติต่างๆจะดีแค่ไหน หรือว่าเกมการบุกเนี่ยจะตกลงแค่ไหนบ้างนะครับ อันนี้เนี่ยคือเรื่องที่น่าติดตามเนาะ ก็ต้องให้กำลังใจซันกันต่อไปครับสำหรับแฟนๆฟีนิกซ์ แล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ